ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ พี เค Studio นะคะวันนี้จะพูดเรื่องอะไรวันนี้จะมาบอก how to แต่งหน้าง่ายๆแล้วกันใน budget ไม่ไม่เกินพันละกัน ถ้าเกิดใครอยากซื้อเครื่องสำอางแล้วแบบ เฮ้ย ควรจะมีอะไรบ้างนะชาแนะนำแบบพวกของ basic นะ นี่มีโบมา เออ ก็มีอะไรบ้างอ๋อว่า basic เลยนะ ก็คือ skincare ควรที่จะทาก่อนแต่งหน้า ใช้อะไรบ้างไม่รู้แล้วแต่คุณ แต่หลักๆเราว่าต้องมี eye cream กับกันแดด ชาใช้ตัวเนี้ย Laneige ใช้ เอส พี เอฟ ไม่ต้องสูงนะ ดูจากเขาเรียกว่าอะไรอะการงานของเราดีกว่า อาชีพที่ต้องไปเจอแสงแดดมากไหม สูงไปมันก็อุดตันล้างออกยากอะนี่เราแบบกันน้ำไม่ใช่ออกยากนะอุดตันจะเป็นสิว หลักๆ คือกลัวเป็นสิวนะ ก็คือกันแดดให้มีฝ้า เขาบอกให้ควรทากันแดดวันละสองรอบปะงั้นก็ควรหาแบบเจลไว้ทาทับได้นะ เพราะเรามี makeup ใช่ปะแต่นัชชา makeup ไม่หนาก็ทาทับได้ เพราะนัชชาไม่ลงลงพื้น โอเคปะก็ลองดูแต่ชอบตัวนี้ล้างออกง่าย ไม่อุดตันไม่กันน้ำแล้วฉันรู้สึกหน้าวาวอ่ะมุ้งวิงอ่ะ โอ้ดูมีมิติมืดเลยไม่รู้ ก็ชอบนะคะ ไม่แพงค่ะซื้อที่เกาหลี โอเคป่ะ confirm ฝากเพื่อนซื้อตลอด ไม่เคยซื้อเองเมืองไทยมันแพง โอเคนะ จบแดดชิ้นต่อไปคือ lip balm ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่นะชาใช้ยี่ห้อนี้ มันดีรู้สึกว่ามันเป็นแบบ jelly balm เป็นแบบ honey เป็นอะไรสักอย่าง ที่พึ่งจบ <laughs> นะไม่ต้องซื้อตามก็ได้ใช้อะไรก็ได้ lip balm ทา lip balm ก่อนกันแดด lip balm ชิ้นต่อไปก็อะไรอ่ะ ชาเขียนคิ้วอ่ะ ยี่ห้อนี้ก็ลืมไปดูที่บูธนะ แพ็กเกจแบบเนี้ย ไม่แพงคือของทุกชิ้นที่นำเสนอในวันนี้นะ ถ้าซื้อจากต้นตอเลยนะ จะประมาณแบบ ไม่เกินสองร้อยอ่ะสองร้อยต้นๆไม่ก็ร้อยต้นๆนะจ๊ะ โอเคปะเขียนคิ้วปัดคิ้วไป แต่ถ้าใครรู้สึกว่าฉันไม่มีคิ้ว ฉันต้องการความหนา ก็หาดินสอเขียนคิ้ว ยี่ห้ออะไรก็ได้ whatever แนะนำ Intuit <laughs> เพราะอันนี้เคสเนี่ยอาจจะแพงกว่า budget นะ ไม่จำเป็น อันนี้ใช้ของเก่าไปก่อน whatever เขียนไปปัดไป ชิ้นต่อไปที่นัชชาว่าต้องมีก็คือ tint มันเป็นนวัตกรรมอะปัดแก้มก็ได้ ทาปากก็ได้ เขาใช้อุทัยทิพย์แล้วรู้สึกว่าปากลอกนะ อาจจะไม่ถูกกับเรา ใครถูกก็ใช้ไปนะจ๊ะ ไม่ได้ว่ากัน ลักษณะคุณคุณสมบัติเหมือนอุทัยทิพย์จ้ะ แต่ชอบที่มันเป็น makeup มากกว่า มันรู้สึกว่า มันเหมาะกับ skin สีก็แล้วแต่คุณนะคะที่ที่จะปรับปลื้มชอบอะไร เพราะมันมีประมาณสามหรือสี่สีไม่แน่ใจ ชาใช้ก็สี basic เนี่ยสีแดง สะใจดีนะจ๊ะ ชิ้น อันต่อไปก็ที่ต้องมีคือเป็นคน ตาคล้ำ แต่กำเนิดช้ำเป็นภูมิแพ้ ต้องมีคอนซีลเลอร์ บอกแล้วว่ายี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้ใช้ของ Maybelline หาสีที่มันสว่างกว่ารอยคล้ำ test ดูก่อนนะ ว่ามันไม่ช้ำ ทาแล้วมันไม่ช้ำไม่ใช่ทาแล้วช้ำกว่าเดิมนะ ไม่แนะนำ หาสีที่เหมาะกับคุณ เดี๋ยวจะลอยนิดนึงสตรอเบอรี่ชีสเค้กแล้วก็เอาไปแปะบนเปลือกตาด้วย มันจะได้รู้สึกว่าแบบ ให้ตาแบบไม่คล้ำนะ เปลือกตาแบบ ดูกลืนอะไม่ใช่ว่าข้างล่างสว่างข้างบนคล้ำไม่จริงป่ะอะไรอย่างนี้ ก็ ชิ้นต่อไปนะ ใกล้หมดแล้วล่ะ ก็คือ อายแชโดว์สีเนื้อ matte จะปาดให้ดู เห็นไหมไม่รู้ เพราะไฟแม่งส้มมากเพราะไฟมันส้มมาก ไม่เห็นใช่ไหมเออ เพราะมันจะเป็นสีประมาณเนี้ย คือเทียบแล้วรู้สึกว่าแบบ เข้ากับเปลือกตาของคุณอะ มันเหมือนแป้งนะจริงๆแล้วอะจริงๆใช้แป้งก็ได้นะ แต่รู้สึกว่าอายแชโดว์เนี่ยมันจะมีความวิงนิดนึง เนื้อมันจะละเอียดกว่า ไม่ทาก็ได้หรือทาก็ได้ไม่จำเป็น whatever แต่ทีเด็ดที่แนะนำต้องมีคือ อายไลเนอร์กับ พู่กันแบบนี้ นาชามขี้เกียจ ซื้ออายแชโดว์สีเข้ม ก็ซื้ออายไลเนอร์ด้วยซื้ออายไลเนอร์ไปเลยแท่งเดียว กรีดมันไป แล้วก็ใช้ พู่กันเขี่ย เก๋จะตายก็จะกลายเป็นอายแชโดว์ด้วยอายไลเนอร์ด้วย Intuit ค่ะเลิศไม่แพง ไม่แพงจริง สีสีที่ควรมีเลยน้ำตาลกับดำ เพราะระหว่างวันนะชารู้สึกว่าตาดุนะใช้น้ำตาล แต่ถ้าออกงานดำเลยเกิด เลิศเป็นรุ่นที่แบบเจลอะ waterproof gel liner แต่อย่างที่บอกเป็นคนน้ำตาเยอะแล้วก็ตาเลอะง่าย ใช้อะไรก็เลอะ นะ ก็ไม่ได้ confirm ว่ามันจะไม่เลอะ แต่ถ้าเอากลัวแบบไม่เลอะเลยใช้แบบเป็นเจลปากกาที่มันจะเป็นน้ำแล้วมันจะแห้งเป็นฟิล์มอะไรเงี้ยเคปะ ชอบแปรงแบบนี้เพราะว่า เฮ้ยคุ้มมีสองด้าน หาซื้อเหอะประตูน้ำอะไรก็น่าจะมีนะ เขียนขีดอะไรได้หมดเพราะมันเป็นแบนๆคุ้ม แต่ item ต่อไปที่แนะนำคือเป็นของเล่นไม่ได้อยู่ใน budget นะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ชอบปลาบปลื้มเพราะว่ามันเล่นสนุกดี เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ Tear Eyeliner เป็น eyeliner แต่ชาทำเป็นเป็น eyeshadow ก็ได้ เนี่ยเห็นไหมกรีดลงไปเลย ลงไปเลยดูมีเทคนิคแต่ไม่มีเทคนิคเลย กรีดลงไปเลย ก็จะอยู่แบบเนี้ย คือทาลงไปเลยอะทาเหนือเส้นอายไลเนอร์ แต่ถ้าเป็นสีนี้วิงวิงจะทาแค่หัวตา หัวตาตรงนี้กับหัวตาตรงนี้ อย่าทาเยอะเดี๋ยวมันจะเป็นถุงใต้ตาเหมือนพวกสาวญี่ปุ่น เราไม่ชอบเทคนิคนั้น เรารู้สึกว่า มันดูจุ๋ยสำหรับเรา นี่นะ นี่จะเป็นสีทองที่นัชชามีนะ แล้วก็อันนี้อีกสีอีกยี่ห้อหนึ่งนี่ของ Etude นะฝากเพื่อนซื้อจะถูกมาก ซื้อที่นี่แพงโอเคปะ ก็ชอบไม่กรีดเล่นโดยที่เหมือนแบบ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะโอเคปะ อีกสีหนึ่งยี่ห้อนี้หาซื้อได้ที่บูธคอลเลกชัน Glam Crystal แต่ Mesh Crystal มันหยาบไปหน่อย นี่จะไปออกเป็นแบบ copper ไป ก็เข้มกว่านิดนึง ไม่เหมือนกันเห็นปะ เออ ก็ได้อยู่เอามา กรีดได้ทำอย่างนี้ ก็เหมือนกันทำอย่างนี้ เติมวิงวิงเออ ชอบอะไรอย่างเงี้ย ขี้เกียจแต่งเยอะ ชอบเลยแบบเนี้ย ก็เติมเติมไป ก็สวยก็วิง ก็ถ้าบางคนไม่ชอบก็ไม่แนะนำ ของเล่นของเราคือตอนนี้คือแบบขี้เกียจใช้อายแชโดว์เยอะอะ ใช้แค่นี้ค่ะ จบ อืม แล้วก็ จบแล้วนะ ถ้าอยากจะเพิ่มอะไรก็คือมีแค่ไฮไลท์ สไตล์นี้ก็คือใช้สีสว่าง ไปโทนชมพู แบบนี้ ถ้าสีเป็นแบบ copper เป็นทองเป็นอะไรเนี่ยสำหรับผิวแทน แต่นี้จะเป็นแบบ เนี่ยสีอย่างเงี้ย หามาหลายยี่ห้อละ ไม่ถูกใจอยากได้เป็นน้ำ ไม่อยากได้เป็นฝุ่น ของฝุ่นนี่ก็แนะนำ Intuit แต่ถ้าแบบน้ำใช้ง่าย ก็ Etude เหมือนกัน เป็น Golden Ratio มีก็ไม่มีก็ได้ แต่บางคนแบบต้องการความสตรอเบอรี่ตรงนี้ เงาวิ้งตรงช่วงเนี้ยโหนกแก้มก็ใช้ไป เพราะมันเป็นแบบครีมก็ได้ แบบน้ำก็ได้นะ และจบด้วยแป้ง ถ้าบางคนไม่ชอบความหนักให้ใช้แป้งเด็ก นี่แนมยี่ห้อนี้เหมาะสำหรับทาหน้าเพราะทำจากมันสำปะหลัง ไม่อุดตัน confirm แต่ยังบอกแต่งหน้าก็ต้องใช้ที่ล้างเครื่องสำอางไม่ใช่ใช้แต่โฟม เป็นสิวนะจ๊ะ แล้วก็แต่ของนัชชาใช้แป้งแม็ก ใช้ให้หมด เพราะไม่หมดสักที เยอะมาก ซื้อมาประมาณปีนึงอะ ไม่หมดเพราะบางคนไม่ค่อยใช้แป้ง ไม่ค่อยแต่งหน้าอะไรมากมายชอบทากันแดดแล้วจบปะปึ้งทาแป้งจบ นะทา tint อะไรก็ว่ากันไป ก็ ทาใช้แปรงปัด แป้งฝุ่นพอไม่ชอบใช้แป้งพับ ไม่ชอบใช้แป้งหลับไม่ชอบใช้กันอะไรนะรองพื้นไม่ชอบใช้บีบีเบื่อรู้สึกว่าหนักหน้า แต่ถ้าไหนจะไปงานก็บีบีบ้าง รองพื้นบ้าง แต่ไม่ไม่ค่อยมี โอเคนะ วันนี้ก็ไปละ ก่อนที่คลิปจะยาวกว่านี้ ก็จะฝากบอกเรื่องสกินแคร์นะ ว่าไม่ต้องใช้ตามหรอกไม่ต้องมาถามว่าใช้อะไร แต่ ถามได้ว่าเหมาะกับอะไรเดี๋ยวจะแนะนำดูได้ ขวบมีปัญหาสภาพผิวเป็นยังไงมาถาม เดี๋ยวจะแนะนำได้ว่าใช้อะไรดี กว่านะ เพราะว่าสกินแคร์สารภาพเลยว่า ใช้ไม่ซ้ำกันอะบางช่วงเวลาบางช่วงนี้หน้ามัน ช่วงนี้หน้าแห้ง ช่วงนี้หน้าลอก ก็แล้วแต่ช่วงเวลาดีกว่า เอาที่เหมาะสมกับเราและสบายกระเป๋าเรานะคะ อย่าไปดูแบบ รีวิวแล้วตาม โดยที่ไร้สติ เอามีสติแล้วก็สบายกระเป๋า โอเคนะคะรีบไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะพบกับ พี เค Studio ใหม่นะ จุ๊บจุ๊บอืม ว้า